Yeah, I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen no rest. I just wanna be the best of what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective, with my สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าชูช่อง I am o okay, k นะครับวันนี้พี่จะมารีวิวปืนใหม่นะครับผมซึ่งอยู่ในโหมดของฟรีสไตล์นะครับชื่อว่าชิวชิวกันนะครับผม เป็นปืนพลังงานนะครับเรามาดูประสิทธิภาพการยิงของปืนพลังงานบอกนี้กันเลยนะยิงที่กลางเข้าหัวก็คือประมาณ148ดาเมจนะครับอัตราการลั่นกระสุนก็ เมื่อเราสโคปขึ้นไปนะครับจะมีคิวป้องกันเหมือนกับว่าเป็นโล่ป้องกันนะครับผม แต่สำหรับปืนตัวนี้ยังไม่เข้าโหมดทั่วไปนะครับยังอยูนเดือตายอยู่นะครับให้เราถ้าเข้าออตัวก็มาที่วถ,ถว่าไม่ไ,มได้แรงเท่าไหร่ครับพวก AK หรือว่าสตาร์ เดี๋ยวเราไปดูในเกมมันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเร่งขนาดไหนนะครับ ไปดีครับเนอะ ก็ <surge> ถือเป็นว่าถือเป็นปืนที่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นปืนใหม่นะครับ รูปร่างก็สวยงามมากเลยครับมีชิวป้องกันด้านหน้าถ้าได้สกินดาบบวกวมีอัตัาลัคนักเป็นปืนที่มาพร้อมกับสกูปสวยงามมากครับ เพื่อนเพื่อนคิดว่าปืนหบวนี้ชิวมันสามารถกันกระสุนได้ไหมครับผมรู้สึกว่าเหมือนมันสามารถจะก,กันกระสุน,นได้เลยครับ ไปไหนครับจะวิ่งไปไหนครับ <Bur p. S 1> สำหรับพี่ก็ถือว่าปืนนี้เป็น,ป,น,ป,นปืนที่ดีกระบ,บอกหนึ่งนะครับ ปืนมาใหม่ครับผมว่าดาเมจไม่แรงมากครับเราไม่เน้นแรงครับเราเน้นสวยครับ เอาหัวไปได้นะแต่ที่ฟุ้นทุนได้ไม่นานเลยครับโอ้ปะล้ 《CD. โดนโลไปครับเมื่อกี้โดนลูกซองผมคิดว่ามันกันกระสุนได้ครับห <c oughs> มครับน้องๆเห็นไหมครับมันสามารถกันกระสุนได้นะครับเดี <c oughs> ๋ยวมันจะกันกระสุนได้ ถ้าเราถือไว้ปกติมันไม่สามารถกันกระสุนได้นะครับเราต้องสกโขบนะครับดูนัำนะเห็นไหมครับชิวกันสามารถกันกระสุนได้แต่ว่าเอฟเฟกมันก็จะมีผลก็ต่เมื่อว่าเราจะโขบแล้ว ถ้ากับพูดต่อสู้นะครับดูนะครับ เห็นไหมเราสามารถดึงขึ้นหัวแบบยิ่งแบบชื่อชื่อครับ เมื่อกี้สังเกตได้ว่ามันสามารถกันกระสุนได้แค่ระยะหนึ่งนะครับ นี่พี่ว่ามันสำหรับเรายากลนนมากกว่า ให้สัตว์ปูยิงเราก่อนนะครับว่าสามารถกันกระสุนได้ะไรไะครับ